เออ วันหนึ่งมันแค่มันเสียงเท่าพด เอาห้านี้พี่น้อง พี่น้องมาฟังล่ำเด้ออยู่ทางพี่ละครับ สันดอกว่า ว่ามันเข้าดนตรีซื่อๆนี่ละ
น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่ละเป็นสาวหมอลำเกิดมามีกรรมละไม่มีใครสนชีวิตนะน้องเกิดมาจนชีวิตน้องเกิดมาจนละคงไม่มีคนเข้ามาแล้วมองโอ้มอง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 โอ้มองละมอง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 ใครเขาไม่มองและไม่ยุ่งไม่สนเสียทีละที่เกิดมาจนเสียทีที่เกิดมาจนสุดแสนจำทนเกิดมาได้ข่าววาสนาไม่มีใครจองสนาละไม่มีใครจองไม้ปองเถิดคุณไม้ปองไม้ปองเถิดคุณไม้ปองใครอยากจับต้องให้เร็วให้หน่อยนะถ้าสนเชิญมาไม่ยากหรอกนะค่าดองหากอยาก
คือมวนแท้ ให้แน่นอโอ้
จะจองน้องจะรับรองว่าเป็นกันเองต้องสนุก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาพี่เด้อ
คืนเพลงจะกล่องบรรเลงในวันวิวาห์จะกล่องบรรเลงในวันวิวาห์
การแสดงศิลปะวัฒนธรรม นั่น
วาสนาสาวหน้ามันหน่อยมันก็คอยสู้เหมือนกันเบิดนำเอาเงินไปจากเก้าล้าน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 สิมีบานแม่นสิลา
เป็นตะวันซ่อนในบ้าน การหาเงินในมองง่ายซ้ำหมอลำเนี่ยโอ้ขึ้นได้โลดได้เงิน
ว่าตั้งใจขอผู้ใดดอกดีก็หวังรอคอยในใจช้ำ ในใจ
ครับ
ช้ำ เอาเปลี่ยนกันเนาะบัดนี้กับหมอลำนี่ละนุชกันละกันค่ะ
นั่น เป็นตอนซ่อนเนาะ
เออผู้ที่สามขึ้นมาแล้วหมอลำ
มาเด้ อมามวนน้ำกันเด้ อค่ะ
เห็นเขาได้ใบลอยขึ้นกลางจางมาเลย
เอาไปในไล่เตยหงทองขนองลำเนาะอาจารย์ สายลมแล้วก็ช่วยพัดต้องสาวหงทองออกมารอรำเพลินโยกย้ายละเสินเสินตาละวนโยกย้ายละเสินเสินหงลำเพลินละไปเพียงเสียงสอร้องเพลงคอละแคนเสียงซึ้งเสียงพินเจ้าละเสียงแคนสอดส่องละเสียงซอตอนที่นางยองโอ้ยแคน
เอาเสียงพิณลงจักหน่อยจัน พินพินลงจักหน่อย
หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้ไม่หล่อเรา
นิดเดียว โอเคครับ เฮ้อ
ถึงแม้ไม่หล่อเราขอให้ใจเจ้าไม่คลอนแคลนรักเหนียวแน่นถึงจนกับบ่จมนางสิกลมหน้าพอยอมยายห่ว
โอ้ยมวนเด้อยากแก้ผ้าเลียนลงทงเด้อเนาะ
งกัน
<laughs> ก็สิถึกบักยายุ่มนี่เว้ย
อ้าว โอ้ยเงินตีบก็พอเงินตีบบัดในล่างไหลเข้ามายาวยาวบา
รวยจนก็ไม่ เห็นสำคัญ ซึ่งกันแค่นั้นเป็นพอ ถ้าพี่ชอบละเนาะติดต่อหงทองนี่ไปก่อนนอน รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเวว่าอาวันเกี่ยวกันก่อนละป้อนเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก่อนนะสอนน้ำพีเป็นจังไดสิได้เป็นของพี่ถ้าน้องไม่ตีน้องเนี่ยเป็นยังให้อย่าลับตาสาเลยเด้อ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย พอหยอกลูกว่าจะอีจะอี บัดพอหยอกแม่ จะ จะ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  บ่อีจักเถีย <laughs>
หงทองไม่เคยรักใครดวงใจถ้าใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจถ้าใครเขาจองหัวใจคือห้องว่างเปล่าเสมอได้ยินไหมเพ้อละเมอถึงใครนะแม่ชอบก็จองห้องใจเขาขอให้มีใจรัก
เอาอีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
อย่ามาขออิงเดี๋ยวพี่ก็วิ่งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอายอย่าเบา
โอ้อยากล่ำเป็นเด้ ปีนาสิเศร้าเปลี่ยนแล้วโคศก
บ่เอาอายอย่าว่าละอย่ามาตัวหลอกลมอีนางใดแต่กระเทินตกกระเทินละพอได้ขึ้นหนึ่งตน
ไปหัดล่ำก่อน
โอ้ยฝนตกบ่ทั่วฟ้า
ปีหน้าพอให้ได้รวยอย่าเล่นมากส้นกะตะเพียงอาเข้าแล้วอย่าอายกะล้อโตนนั้นละนาพี่ชายนา
เออ ไปล่ำก่อนได้ก่อน
ละนาพี่ชายนาโอ้ยหงทองนางมักอายไหลเด้
เตรียมตัวเด้อกรรมการล่ำเด้อผู้ละก่อน
ให้กรรมการจักพุละเศร้าเนี่ยแม่
แล้วอกสิเพก็มักน้ำอาย
อ้อมล่ำเด้ออ้อมเด้อ วันบ่ล่ำบ่ได้ได้ใบแดงนั่นน่ะนั่นน่ะ
อันผู้ให้ติบกับหัวจักความให้แท้เด้อเดี๋ยวนี้
เออ
บ่ล่ำบ่ให้วะนี่เว้ย
ออกกระแม่นละเนาะ
โอ้ยเนาะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนั้นได้ได้แล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะ อ่าเฮาสิยกเลิกการประกวดหมอแค้นครับมื้อนี้ครับเฮาสิล่ำตัวอย่างเดียว <laughs>
เอาเพราะมันเหมือนเวลาแสดงละเตียอาจารย์พงษ์
เอาเพิ่งเหมิดนี่ล่ะบ่ทันได้ล่ำน้ำหมูอยู่รอบนี่
กรรมการตาห้อนแล้วเนี่ย ครับ
แต่มันเข้ากันดีเนาะ
ที่ให้รางวัลอยู่นี้คือท่านผอ.
โอ้เงินละเงิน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 โอ้เงินละเงิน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 อำนาจเหลือเกินโอ้เงินละเจ้าขา
ดารุณี สุภักดีครับที่กำลังให้รางวัลอยู่สวดๆในเพื่อนนะครับ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับขอบคุณหลายๆครับที่พ่อให้โคศก
คนประกาศอยู่
<laughs> วานเลนเดอร์ทันเดอร์
โอ้เงินละเงิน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 
นั่นน่ะเงินน่ะ
โอ้เงินละเงิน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 อำนาจเหลือเกินโอ้เงินละเจ้าขาเจ้าไรหรือว่าเจ้านาเจ้าไรหรือว่าเจ้านาทั้งพวกพ่อค้าทหารตำรวจทำงานคำงว ดหวังเพียงแต่เงิน บ่ได้หวังตั้งแต่ชาวไร่ชาวนาได้เดี๋ยวนี้หมอลำก็หวังคือกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ มีเงินก็มีศักดิ์ศรี มีเงินก็มีศักดิ์ศรีมากมิตรไมตรีไม่มีขาดสนขาดเงินละเขาเรียกคนจนขาดเงินละเขาเรียกคนจนละมาละแสนขาดสนละฐานะถอยต่ำมาแสนรักกำถ้าเราขาดเงินมีเงินหน้าตาสดใสอ้าวมีเงินหน้าตาสดใสอยากได้อะไรสมปรารถนา ซื้อรถซื้อไรซื้อนาซื้อรถซื้อไรซื้อนาจะไปจะมาไม่ต้องลำบากขอเพียงแต่หากให้เรามีเงินขอเพียงแต่หากให้เรามีเงิน
โอ้มีใบแดงใบเขียวเนาะใบม่วงเนาะ ต้นมันเป็นยังไงเนาะต้นเงินนี่เนาะฮะ ขอแนวไปปลูกเลยนะ
มีเงินเขานับว่าน้องเด้อมีทองเขาเอิ้นว่าพี่สุภาษิตมีเพิ่นสอนบอกไว้ มาแล้วตั้งแต่นานของปลาเป็นของกีฬา ของปลาเป็นของกีฬาละคนมีกะตังซื้อไม่ได้หรอกนะ สุดท้ายก็กุศรามสุดท้ายก็กุศราพระเจ้าเงินตาซื้อไว้ไม่ได้มาถึงที่ตายเงินช่วยไม่ทันมาถึงที่ตายเงินช่วยไม่ทันมีหยังก็อย่าแพงเอาไว้เด้อมีเงินก็อย่าแพงเอาไว้บัดยามหัวตายเงินกะบ่ซอยแม่ลำเสียร้อยเรือจนถูกได้ ตายได้แม่ละสุคนนั้นละนานวลนวลนามละนานวลนวลนาหอมในตาของน้องอ้อยหอมในตาของน้อง
อ้าวบานเนี่ย เอาเอาไว้ซ้ำนี่ ช่วงนี้ เพื่อสิยกเลิกซะเฮ้อประกวดหมอแคนนี่เฮ้อ ลำอย่างเดียวเลยยังเอาสวดสวดให้หมอลำ